สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ อัปเดตในเรื่องของตัวกระบะเข้าใหม่ทั้งหมดเลยตรงนี้นะครับ ไปซัดมาให้เซ็ตจัดเซ็ตมาให้แล้ว ทั้งหมดเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด คันนะครับ เป็น สี่ ประตู ออโต้ล้วนๆ แล้วก็เกียร์ manual นะครับ ตัวท็อปๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวยๆ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu แบบนี้นะครับ ตัว แซด พี สวยๆ สีขาวหล่อๆนะครับ เกียร์ออโต้สภาพพร้อมใช้นะครับ มีให้ครบๆเลยนะครับ หรือจะเป็นตัวหน้าหล่อก็มีครบ หรือจะตัว เอ็น ที ก็มีพร้อมเลยนะครับ หรือจะเอาตัวท็อปตัวไฮค่ายโตโยต้าก็มีให้เหมือนกันนะครับ คลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ บอกเลยว่าโปรลดแลกแจกแถมก่อนสิ้นเดือนนะครับ เดือนนี้เดือนเกิดเป้นะครับ จัดโปรให้นะครับ ทุกคันนะครับ แถมซ่อมศูนย์ให้เหมือนรถใหม่นะครับ แต่รถกับเป้วันนี้นะครับ ฟรีดาวน์ทุกคันนะครับ รถแลกแจกแถมฟรีดาวน์ให้ทุกคันนะครับ จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับ มา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มจากคันแรกเลยนะครับ วันนี้นะครับ เอาตัว Toyota Revo กับตัว Isuzu นะครับ มาถ่ายคู่กันนะครับ ทั้งตัว Low ตัวกลางตัว High มีครบหมดเลยนะครับ และที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยก็คือตัวนี้ครับ เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นตัว D-Max ครับ สี่ ประตูสวยๆ สีขาวหล่อๆ แบบนี้ ทะเบียน เก้าห้าสามหก รถบ้านนะครับ กุญแจอยู่นี่นะครับ ผ่อนประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ สีขาวสภาพเดิมนะครับ กระจังหน้าสวยๆ เคี้ยวความสองชั้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ รถเดิมสภาพเดิมนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ เน้นในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับ ช่วงล่างหนึบๆ แน่นๆ นะครับ แล้วก็ตัวรถสวยบอดี้เดิมนะครับ ราคานะครับ บอกเลยคันนี้ราคาดีนะครับ ตัวนี้ราคาดีได้เป็นตัวเกียร์นะครับ นี่เกียร์กระปุก หก สปีดตัวใหม่นะครับ เป็นตัวเครื่อง อาร์ แซด สี่ นะครับ เครื่องดีเซลนะครับ ไมล์แค่ แปดหมื่น ปี ยี่สิบ นะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นตัว สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ สวยสภาพเดิมนะครับ รถขับดีมากนะครับ คันนี้เครื่องขับดีแรงนะครับ เอาง่ายครับ จอดอยู่บนพื้นลาดเอียงนะครับ ดึงเบรกมือไว้นะครับ มันสูงนะ มันใช้นะครับ ทางเรียบทางฝุ่นนะครับ น้ำทงน้ำท่วมไปได้หมดนะครับ รถสูงน่าใช้นะครับ เป็นรถครอบครัวก็ได้ เป็นรถคันแรกก็ได้นะครับ ซื้อกับเป้ไม่ผิดหวังแน่นอน มีวารันตีรับประกันให้ มีตรวจสภาพรถให้นะครับ ฟรีดาวน์ทุกคันนะครับ ออกได้ทุกอาชีพ สนใจนะครับ โทรหาเป้เลยนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณหมื่นกว่าบาท คันนี้ผ่อนหมื่นกว่าบาท หรือซื้อสดก็ได้นะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ จะได้แม็กเป็นซี่ตัว วาย แบบนี้สีเทาดำนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ยางยังใหม่กริบเลยนะครับ ยางเนี่ยเป็นของ เอช ที ด้วยนะครับ ยางของ Bridgestone นะ ยาง Bridgestone นะครับ กระบะนะครับ นี่ดอกยังนิ่มนะครับ สภาพสวย ตัวนี้ปียางนะครับ ได้เป็นปีอะไรเอ่ยดูให้นะครับ ขอบ สิบแปด ยางปี ยี่สิบสาม นะครับ รถปี ยี่สิบ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า สภาพเดิมๆนะครับ รถเดิมสภาพพร้อมใช้เลยฟิล์มกรองแสงติดมาให้ครบเห็นไหมไฟเลี้ยวไฟกระพริบเห็นไหมครับเห็นชัดเจนนะครับกลางคืนนี่เห็นชัดเลยเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับกระจกด้านหน้าสภาพเดิมครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับ กระจกของเดิมแตกศูนย์นะครับภาษีพรบต่อให้ครบไม่มีขาดนะครับต่อให้ครบไม่มีขาดเลยนะครับใครหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดนะ D-Max นะครับรถสวยสภาพดีนะครับทรงดีและดูครับด้านหลังนะครับตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังนะเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนะครับจะได้เห็นข้างในนะครับ ได้เป็นเบาะหนังครับไม่พอได้แอร์หลังมาอีกครบๆเลยมี fast charge ให้พร้อมนะครับตัวเบาะต่างๆนะครับก็เรียกว่าอเนกประสงค์เลยนะครับพวกเบาะอะไรเงี้ยมันก็พับได้นะครับมันพับได้แบบนี้นะครับนี่พับได้แล้วก็ประแจแม่แรงอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะนี่ครับสายบงสาย belt สายคาดต่างๆจุดรับต่างๆอยู่ครบ นะครับสภาพสวย body เดิมอ่ะใครสนใจนะครับคลิปนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดกดติดตามไว้นะครับวันนี้ไม่พร้อมวันหน้าจะพร้อมก็ได้นะครับ ยิ่งพนักงานบริษัทเนี่ยออกง่ายเลยนะครับอนุมัติด่วนนะครับเอาง่ายๆใครมีประวัติผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่นะครับ บอกเลยว่าเป้อนุมัติด่วนได้ภายในสามสิบนาทีนะครับ อนุมัติด่วนออนไลน์เลยนะครับทำตามแอปของเจ้าที่ธนาคารนะครับ ด่วนสามสิบนาทีรับรถได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเลยว่ารถคันนี้มี warranty รับประกันให้นะครับดูครับสีขาวสภาพเดิมโครงหลังคาเดิมๆนะครับแม็กไลเนอร์ครบครบสภาพสวยนะครับก็รองรับในเรื่องของการบรรทุกเรียบร้อยนะครับบรรทุกหนักได้ ช่วงล่างเดิมๆลูกลูกหมากเดิมนะครับอ่าสภาพเดิมนะ คันนี้เลขไมล์อยู่หลัก เก้าหมื่น โลนะครับมากันต่อนะครับ มากันต่อนะครับคันต่อไปเป็นตัว Entry คันนี้ครับ เป็นตัว Entry คันนี้นะครับได้ตัวหน้าใหม่หน้าหมูป่านะครับเป็นตัว Entry นะครับตัวเริ่มต้นนะ ตัวเริ่มต้นนะครับ ฟังก์ชันที่ได้ก็ครบๆนะครับแม็กเดิมขอบสิบเจ็ดสีเทาดำนะครับยางยังใหม่รถสีขาวสวยๆดูดีหล่อๆมีออร่านะครับ ราคาดีนะครับเพิ่งเข้ามานะคันนี้นะครับทะเบียนสี่เจ็ดเจ็ดเก้านะครับรถบ้านสภาพใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เงินเดือน สองหมื่น ซื้อได้นะครับถ้าฟรีดาวนะถ้าเงินเดือน หมื่นแปดพัน เนี่ยดาว สองสามหมื่น ห้าหมื่น ซื้อได้นะครับ ถ้าเงินเดือนประมาณ หมื่นแปดพัน ปั๊มดาวประมาณ ห้าหมื่น ซื้อได้นะครับเอาง่ายเงินเดือน หมื่นแปดพัน ขึ้นไปซื้อได้หมดเลยนะครับแต่ต้องมีดาวช่วยนะแต่ถ้า สองหมื่น ฟรีดาวได้นะครับหรือออกสองคนคู่ร่วมกันก็ได้หรือจะให้พ่อให้แม่ให้ลูกออกได้หมดนะครับ แล้วก็ รับประกันให้รถเดิมแน่นอนโครงสร้างเดิมสวยนะครับกุญแจนะครับ นี่เป็นแบบนี้ นี่กุญแจเป็นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมไฟกระพริบสวยโคตรสวยนะครับสวยกริบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวช่วงล่าง Superflex นะครับแหนบจะมีแค่สองแผ่นนะครับ ลดแรงกระเทือนเข้ามาในห้องโดยสารนะครับเบาะผ้าสภาพเดิมมีจงมีจอให้ครบไมล์เก้าหมื่นนะครับนี่ ไมล์เก้าหมื่นเท่านั้นนะครับจอสวยๆแบบนี้นะครับจอเหมือน Fortuner นะ แต่ขายอยู่แค่ ห้าแสนกว่าบาทเองห้าเก้าเก้าไมล์เก้าหมื่นเจ็ดนี่ไมล์เก้าหมื่นเจ็ดพันโลนะครับไมล์เดิมไมล์แพ้รถโครงสร้างเดิมนะครับสภาพสวยงามเสาบี้ต่างๆหัวหัวน็อตเดิมนี่เดิมนะครับสนใจ add ไลน์ดีมาได้นะครับเบอร์แป้ส่วนตัวนะเบอร์ก็ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ไอ ดี Line ก็ P A E underscore D I M O N D นะครับขาวสวยสภาพเดิมหล่อๆดูดีมีออร่านะครับระบบเบรกได้ เอ บี เอส หมดเลยนะครับ เป็น เอ บี เอส สี่ล้อนะครับรถเดิมเครื่องเดิมนะครับซื้อกับเป้นะซื้อไปซื้อไปใช้นะครับบอกเลยนะก็ เป้เป็นช่างอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องรถโครงสร้างตรวจสอบให้ละเอียดยิบเลยนะครับเนี่ยสภาพเดิมนะครับลูกค้าเป้นะมีทั้งซื้อสดทั้งจัดไฟแนนซ์ในเดือนนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็มีซื้อสดก็มีนะครับครบดอกเบี้ยถูกนะเป้เป็นเต็นท์ใหญ่นะครับได้ดอกเบี้ยถูกกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับ และบอกเลยรถมีสี่ร้อยคันนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยเราเนี่ยเวลาโอนเงินมาแล้วเฮ้ยเราจะหายเปล่าไม่ต้องห่วงครับ เราขายรถราคาเป็นล้านนะครับดูรถดิสต็อกเยอะแค่ไหนนะครับแล้วพรุ่งนี้จะเปิดสาขาใหม่นะครับจะเปิดสาขาใหม่แล้วเป็นสาขาสามนะครับ อ่ะมากันต่อครับตัว Entry นะครับช่วงล่าง Superflex แล้วนะครับไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะครับมีโป่งซุ้มล้อให้ครบนะครับแม็กแม็กไลเนอร์ก็มีให้พร้อมแบบนี้นะครับอ่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ถ้าใครแบบอยากได้สุดๆกว่านี้นะครับเอื้อมถึงจับต้องได้ไปมีคันนึงนะครับเป็นตัว High ตัวท็อปคันนี้ครับสี่ประตูออโต้นะครับมีคิ้วล้อแต่งมาให้ครบไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกให้พร้อมเซ็นเซอร์ซ้ายขวานะครับเป็นเซ็นเซอร์ระบบช่วยจอดมีให้ครบครับยังไม่ติดจองนะครับ เพิ่มอีกนิดนะครับหกแสน นะครับหกแสนกว่านะคันนี้ให้ดูก่อนว่าสวยแค่ไหนนะครับขาวมุกนะ ราคาค่าตัวครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หรือ หกแสนแปดหมื่น นะครับ สองจุดสี่ High ปียี่สิบครับ ไมล์แค่แสนเดียวนะครับไมล์ หนึ่งแสนสามพัน โลนะครับรถเดิมๆสภาพสวยๆครับ หล่อๆแบบนี้นะครับ ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้า นะครับ สภาพเดิมแม็กไลเนอร์มีให้ครบอ่าสภาพเดิมเลยนะครับ แล้วก็ผมบอกนะตัวนี้ได้เป็นช่วงล่าง Superflex นะครับ สภาพเดิมๆไฟท้ายมีเซนไฟท้าย แอล อี ดี มีกรอบชุดแต่งมาให้ครบเซ็นเซอร์ถอยมีให้สี่จุดสวยคุ้มนะครับ น่าใช้นะครับ รีโวเป็นรถที่น่าใช้เลยนะครับเครื่องทนทนถึกแล้วก็ วิ่งได้หลักล้านกว่ากิโลเลยนะครับ และอย่างหนึ่งศูนย์บริการทั่วประเทศค่า service ก็ถูกดูแลโคตรง่ายอ่ะใครสนใจแบบนี้จัดได้โทรเลยครับ ดูตัวว่าเครดิตไปได้โทรหาไปเลยนะครับช่วงล่างเดิมนะครับลูกมงลูกหมากเดิมแหนบเดิมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ มากันต่อครับ ตัวนี้หล่อๆสวยๆนะครับ เป็นตัวเลือกให้เลยนะ มากันต่อสำหรับ Revo นะครับ ตัวท็อปมีอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นตัวโฉมก่อนนะครับ โฉมก่อนเป็นตัวก่อนอ่าโฉมก่อนหน้าหมูป่าก็คือหน้าหล่อ Rocco แบบนี้นะครับ สีเป็นสีบรอนซ์ดูแลง่ายๆครับ ตัว G นะ ตัว G ตัวท็อปนะครับจะได้เป็นตัวกล้องหลังครบนะครับ นี่กล้องหลังแท้เดิมโรงงานมีให้นะครับแม็กไลเนอร์พร้อมนะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ กล้องหลังพร้อมจอมีครบ แต่รถเปิดไม่ได้นะ รถตอนนี้เขาปิดแล้วนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ปี สิบแปด ไมล์แสนเก้าพันโลเองนะครับ ทะเบียนสวยด้วย ทะเบียน หกเก้าสองเก้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime ให้ครบนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เลยนะครับ แบบนี้ก็บอกเลยว่าผ่อนก็ประมาณประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ ชอบเอาครับ ชอบหน้าไหน ชอบหน้าหล่อ Rocco แบบนี้ หรือจะเป็นชอบหน้าหมูป่าแบบใหม่ บอกไปได้เลยนะครับ จัดได้ทั้งคู่นะครับ แต่ตัวนี้ข้อดีคือช่วงอ่าช่วงล่างจะบรรทุกได้เยอะกว่านะครับ ก็บรรทุกได้เป็นตันเหมือนกันนะครับ ทนเหมือนกันถึกเหมือนกันนะครับ สวยสภาพดีนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ดูครับโคตรสวย มากันต่ออีกคันเป็นตัว E นะครับ ถูกลงไปแสนหนึ่งนะครับ ถูกลงไปแสนหนึ่งนะครับ ได้สี่ประตูออโต้ครับ แต่เป็นตัว E นะ ตัว E ก็ตัวเริ่มต้นแหละครับ ไว้ง่ายนะครับ จะไม่มีกล้องหลังเฉยๆนะครับ ไม่มีกล้องหลังเบาะไม่ใช่เบาะหนังเป็นเบาะผ้านะครับ นี่สภาพเดิม ทะเบียน หกหนึ่งศูนย์สาม ครับ คันนี้ผ่อนประมาณ แปดพันเก้าร้อย เก้าพัน นะครับ ก็จะผ่อนถูกกว่านะครับ เงินเดือน หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน ซื้อได้นะครับ ใครสนใจโทรมาได้เลย รถปี สิบเก้า เกียร์ออโต้ สี่ประตู สีบรอนซ์สวยๆ นะครับ แม็กอลลอยคอ สิบเจ็ด ครับ พวงมาลัย multifunction เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนเก้าพัน โลนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาถูกนะ ปกติเจอประมาณ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มนะครับ รถมีการตรวจสภาพให้พร้อมนะครับ แบบนี้ ซื้อรถกับเป้นะครับ มีการอ่าเรียกว่าดูแล maintenance ให้นะครับ ครบหลังจากที่ขายไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็มีรับประกันให้นะครับ สนใจก็โทรมาได้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครจะเอาแบบเป็น X Series ได้ไหม ได้ครับ ไปมีอยู่ สาม คันนะครับ วันนี้ลูกค้าซื้อสดไปหนึ่งคันแล้วนะครับ ซื้อสดไปหนึ่งคันแล้วนะครับ เหลือราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หนึ่งคันนะครับ นี่สี่ประตูสวยแบบนี้ครับ X Series สวยมี สาม คันนะ มีปี ยี่สิบเอ็ดอ่ะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ปี ยี่สิบสอง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เปมีให้นะครับ ไมล์น้อยสภาพกริบนะครับ X Series จะเป็นจะเป็นรุ่นพิเศษนะ จะได้เรื่องชุดแต่งไม่เหมือนใครและสีไม่เหมือนใคร เป็นสีดำหมดเลยแบบนี้ครับ สนใจโทรเลยครับ X Series หล่อๆนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ดูครับ roll bar สวยๆนะครับ แม็กเดิมสภาพกริบนะครับ อ่าแม็กเดิมสภาพกริบสภาพเนี้ยบนะครับ จัดมาได้นะครับ กล้องมีให้ครบแบบนี้นะครับ อ่ะกล้องมีให้ครบนะครับ รถสวยสภาพเดิมนะครับ X Series นะ ไมล์น้อยนะครับ รถเดิมรถบ้านมือเดียวนะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบเอาตัวเตี้ยนะครับ ตัวเตี้ยสี่ประตูออโต้นี่ครับคันนี้รถมันจอดยากเนาะนี่มีแคลิบอยให้ครบแบบนี้เป้เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ขายอยู่แค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ได้ปียี่สิบเอ็ดไมล์หลักหมื่นนะครับ เนี่ยครับตัวนี้เลยได้ตัวหน้าใหม่แล้วนะครับทะเบียนหนึ่งสามสามห้าครับถ้าสนใจคันนี้ก็แคปจอ add ไลน์หาไปได้ไอเดียล่างนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับหน้าหมูป่าหน้าใหม่นะครับกระจก สวยๆนะครับโครเมียมแม็กอลลอยแท้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพัน กว่าบาทนะครับนี่ผ่อน แปดพันห้าร้อย นะ เป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยนะครับแล้วไมล์แค่ แปดหมื่น ฟรีดาวน์ได้อีกนะครับยอดจัดโคตรล้นศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับน่าใช้นะครับ เป้เอาเอาอีซูซุมาโตโยต้ามานะครับแล้วก็ Nissan มานะสามแบรนด์ประมาณนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าเน้นในเรื่องของความคุ้มค่าให้ลูกค้านะครับและอีกคันหนึ่งนะครับเป็นตัวแคปนะแคปนะครับหน้าหมูป่าสภาพป้ายแดงไมล์หลักพันโล มีสีขาวกับสีเทานะครับ มีสีขาวสีเทานะครับเนี่ยสภาพเดิมแบบนี้นะครับเป็นเทาดำนะเนี่ยคันนี้สภาพป้ายแดงเลยไมล์แค่ เจ็ดพัน โลเนี่ยไมล์ เจ็ดพัน สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ด แปดถึงเก้าพัน นะครับประมาณนี้ได้ปีสี่ warranty ศูนย์นะครับคุ้มบอกเลยว่าคุ้มนะครับมีสองคันนะ warranty ศูนย์เลยแบบนี้นะครับสีเทาดำ รถบ้านมือเดียวนะครับสนใจโทรหาไปเลยนะครับ Revo Cab แล้วตอนครึ่งนะกระบะตอนครึ่งเกียร์กระปุกหก speed นะครับ รถสวยสภาพใหม่แม็กขอบสิบหกเดิมๆนะครับบรรทุกสบายๆนะครับบรรทุกได้เยอะอ่ะเอาไปครับใช้เลยครับผ่อนเริ่มต้น เจ็ดถึงแปดพัน นะครับฟรีดาวน์ได้ซื้อสดได้ติดต่อหาไปได้ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับ ชอบคันไหนอยากได้คันไหนโทรมาบอกไปได้ add ไลน์มาได้อ่ะให้ดูบรรยากาศรอบๆบริษัทเราว่าน่าจะถึงแค่ไหนครับ อยู่ที่กรุงเทพมหานครเสรีไทยหกสิบแปดนะครับเพชรยนต์นะติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับขายมายี่สิบห้าปีนะครับเซลล์นับบอกเลยว่านับเกือบร้อยชีวิต นะครับแย่งกันขายนะเดือนนึงเราขายเกือบสองร้อยคันบางเดือนก็สองร้อยคันเลยนะครับก็ เงินหมุนเวียนนะครับหลักเรียกว่าหลายร้อยล้านนะครับไม่ต้องห่วงครับลูกค้าโอนเงินมาจอง สามพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่งกี่แสนกี่ล้านไม่ต้องห่วงครับเราไม่โกงอยู่แล้วนะครับเรามีเอกสารทุกอย่างชัดเจนจะซื้อสดจากไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงครับวันนี้มาหาเป้คุณได้ของดีได้รถดีรถสวยนะครับถูกใจแน่นอนซื้อไปคิดอิ่มนอนหลับไม่ต้องกังวลนะครับ ก็เดี๋ยวเป้จัดการให้ดูให้นะครับเป้ก็ขายมานานแล้วนะครับก็ เอฟ ซี ทุกคนน่าจะรู้นะครับขายมานานนะครับดูแลดูรถเป็นนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับวันนี้ขอตัวนะครับลาไปก่อนนะทุกคนนะครับสนใจรถคันไหนยังไง add ไลน์มาสอบถามได้นะครับปรึกษากันได้เลยนะครับว่าออกรถได้ไหม เดี๋ยวเป้ดันเคสให้ดูให้นะครับอยู่ตรงสี่แยกมีนบุรีเสรีไทยพรุ่งนี้ย้ายไปแล้วนะครับพรุ่งนี้ไปเปิดสาขาเพิ่มตรงสุวินทวงศ์นะครับ ก็ไปเปิดสาขาที่สามนะครับใหญ่กว่านี้รถมีประมาณสี่ร้อยกว่าคันนะครับตรงนู้นนะบอกเลยว่ามาหาเป้นะครับครบจบนะครับเป็นอาณาจักรเรียกว่าเป็นฮับแล้วกันหรือศูนย์รวมรถมือสองเกรด A นะครับซื้อไปไม่ต้องลุ้นได้แต่ของดีแค่เกรดเท่านั้นเลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมแอดไลน์มาหาเป้นะครับผมสวัสดีครับ